สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ วันนี้มาดูเจ้าคูโบต้าครับใหม่ล่าสุดออกมาสดๆร้อนๆครับ นี่ผมตามไปเซงรถมาเมื่อกี้เอง นี่เจ้าของกำลังตื่นเต้น
อิติโยรถจรดหมด
เดี๋ยวมาอีกคัน
เนี่ยมานะครับนี่
นึก
วัน
เซ็งมาจุน
นี้เป็นวันดีนะครับ ออกรถ4คันรวดครับ นี่มาลงคันแรกก่อน50
วันนี้วันงาน
งานนี่
ทุกวัน
เจ้าของกำลังตื่นเต้นมาก หัวใจตบตบตบเลยบัด
โอ้ย
นี่แรกๆไม่อยากได้ครับ ไปไปมาๆนี่ไม่รู้เป็นยังไงครับ
เอาคนเดียวเลย
สงสัยเห็นหัวมันใหญ่ครับ นี่ครับ วันนี้ก็
เขาแถมแต่
มาส่งเมื่อกี้นะครับ นี่ อาจารย์ ตามกำลังสนทนาก่อนการระบบใช้งานก่อน โอ้ดีใจแล้วเนอะ
ดีใจ
ดีใจนี่
ตรงนี้ต้องอัดตลอดเลยนะอาทิตย์นึง
นะครับ
ตายแล้ว
กำลัง
บอกมาแล้ว เนี่ยต้องขั้นมากเลยนะ
นะครับ
รถจะพังไม่พังก็อยู่ตรงกับตุ๊กตาสองตัว
เนี่ยนะครับ มาแบบสดๆซิงๆนะครับ ตอนลงผมไม่ได้มาทับมาไม่ทัน
อัดให้ดีนะเรายกล้อ
ยัง นะครับ
ที่หนึ่งนะไอ้ล้อมันลอยนะ
ขอแสดงความดีใจกับเจ้าของด้วยนะครับผม
ปึ๊บระวังระวังแล้วอัด บ้างมัน
นะครับ
ดัน
ผ่านเบอร์ 24 นะครับผม ตาชานะครับ 6 ใบนะครับ ยัง กิ๊กนะครับยังไม่ได้ทดสอบนะครับเพิ่งลงสดๆร้อนๆนะครับ คลิปนี้ก็ฝากติดตามผมนะครับ จิ้นดั้มซิ่งครับยังไม่ดัง
บอกอาจารย์บี
ก็ชุดแถมก็มี
นะครับมาเรียกล้อเลยไม่โค้ง
เบียร์หนึ่งลังก็ตามสเต็ปนะครับ มีเบียร์หนึ่งลังเนี่ยมาดูของ
มาเอาไป
โอ้ก็ให้เขาเนาะ
โอ้จบเลยอ่ะ
ชุดแถมครับ
นี่บอกอาจารย์บีมีนี่นะครับ
ก็ ครับ
ไม่แรง
มีแรง แล้วก็มีแรงแรงครับนี่ชุดแถม
แค่นี้เลยครับ
อันนี้มาส่งมอบคนเดียวครับ
ราคาเป็นล้านนะครับ
มันเจ้าของทีนี้ไม่อยากเอารถคนอื่นเลยครับ อยากได้รถตัวเองเลยครับบัดนี้ โอ้ยนี่ <laughs> เห็นเพลตำลงทมครับ จัดเลยนี่
เอาแบบแก้หมดนะ
นี่ครับ มันก็เอาแต่ ฐานหน้ามาก่อน
สั่งมานี่ละ
เดี๋ยวเจ้าของไปถ่ายยังไง เดี๋ยวผมไปรีวิวลงให้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้ เจ้าของรับรถคนเดียวเองครับ
เลื่อนอ่ะ
เจ้าของรับรถคนเดียวเอง
ใช้ไปนานอยู่ถ้าเราใช้
โอ้ยนี่ของแท้อันดี
ถ้าไม่ให้
นี่ เดี๋ยวจะไปทดสอบวันไหนเดี๋ยวผมจะตามไปลงคลิปให้ดูครับก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับเจ้าของรถเขาแสดงความดีใจด้วยนะครับสำหรับ วันนี้ออก4คันรวดนะครับมีรถเกี่ยว รถ6ล้อรถแมคโครครับรถไถเดี๋ยว มารีวิวคันนี้ก่อนครับ
รอครับ เจ็ม
คลิปนี้ก็ฝากติดตามเพียงเท่านี้ก่อนครับขอบคุณครับ
แต่เจ็มไม่เต้นลงอีก
เจ้าขอ งกำลังยิ้มไม่หุบเลย
งานเยอะมากเลยวันนี้
งานนี้งานเยอะนี่ เพราะว่าไม่มีเวลาละมั้งงาน เยอะมากครับ สำหรับท่านนี้
เบิ่มเลย นี่
ออกมาจะได้ไถไหมเนี่ยก่อสร้างก็ต้องทำ
เนี่ยครับ <laughs> เครื่องเสียงก็ทำได้นะครับนี่เดี๋ยว ยังไม่มีเวลาไปรีวิวครับสำหรับเครื่องเสียง
โอ้สั่งไม่อัดแล้ว
นี่
เดี๋ยวค่อยมาเลย
เดี๋ยวค่อยมานี่บอกว่าสั่งเราอัดแล้ว
จะทำโต๊ะอยู่ทำแท่นตัดอยู่
นี่ คลิปนี้ก็บายบายก่อนโอ้ เหงื่อหมด